สวัสดีครับและพี่น้องปอป่า เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดครับพี่น้องครับ อันห้องโก้ไม่ใช่นะครับห้องโก้แค่อย่างนอกนะครับ อันนี้จะเป็นบุญประเพณีครับพี่น้องครับ บุญประเพณีครับ บุญประเพณี อ่า เลี้ยงเจ้าบ้านเจ้าเมืองครับพี่น้องครับบ้านแพง ปีนี้ลุงตู่ได้มาร่วมปีแรกครับเพราะว่า ได้มาครอบมาครอบปูมาบอกปูนะครับ เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่บ้านแพงหมู่สิบสี่แล้วก็ได้ทำพิธีกับน้ำเพิ่นครับ อย่าง ทำพิธีอย่างน้ำเพิ่นเนี่ยมา พี่น้องครับทำพิธีทำพิธีครับอ้าวป้าน้อยว่าไงป้าน้อยจวดจวด ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องสิย้ายมาอยู่หมู่สิบสี่แล้วครับ มาครอบปูไว้ เพิ่นบอกว่ามีอย่างกับมาบอกปูนี่นะครับให้เพิ่นปกปักรักษา ให้เย็นเป็นสุขครับ ให้ร่ำให้รวยเปิดโชคเปิดลาภอยู่ดีไม่แห้งเลยนะอ้าว ได้ไปตามเพื่อนนะครับเพราะว่าจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ บ้านแพงหมู่สิบสี่ในเรวันนะครับพี่น้องครับอ้าวจวดครับ จะไม่ป่า ไม่อย่างนอกเลยไม่อย่างนอกเลยครับไม่อย่างนอกนะครับอ้าว ได้ไปตามเพื่อนนะครับ เป็นประเพณีสืบขานเล่าต่อกันมาหลาย อ่าคนแล้วครับพี่น้องครับ หลายชั่วอายุใครแล้ว มวนมวนมันมวนมวนครับพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นศาลาปูครับพี่น้องครับ ศาลาปูที่มาบนบานไว้ครับ ผู้ใด อ่าอยากได้อย่างก็บนไว้วันพุธก็คือจะมาทำการแก้ทุกวันพุธครับครับ เอา นะครับ โอ้ สงกรานต์พร้อมสงกรานต์พร้อมสงกรานต์พร้อมครับ มาครับพี่น้อง รอบสองรอบสองรอบสองของเขารอบสามตัวรอบสองครับ มาซาขมูครับ มาเลย หลังจากนี้แล้วจะไปขึ้น อ่าเฮ็ดเฮือนไม่ ซอยเพิ่นครับนะครับ แล้วก็สิไปซื้อของผู้จัดการสายจวดพร้อมครับ อ่า ภาพก็อาจจะเวียนหัวจะหน่อยนะพี่น้องเด้อ อาจจะเวียนหัวจะหน่อยเพราะว่าอย่างบอกบ่มีคนถ่ายภาพให้ครับ มาตามมาครับรอบที่สองรอบที่สามโอ้ มวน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  อันนี้พี่น้องชาวบ้านแพงทุกหมู่นะครับพี่น้องครับทุกหมู่ไม่ว่าแต่หมู่สิบสี่ทุกหมู่ครับ อ่า สองรอบเหรอรอบที่สาม อ่านมาครบสามรอบคือเพื่อนนะครับพี่น้องครับ เรียนหัวจะน้อยวันเอาพี่น้องครับ เทื่อแรกเทื่อแรกครับนะครับเพราะว่า จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านแพงหมู่สิบสี่แล้วครับ บ้านแพงทุกหมู่ครับ มีอย่างเอาบนบานกับปูนะครับปูย่าตาเผือกว่ะ ปูโม่
ปูโม่ย่าเผือก
ปูโม่ย่าเผือกครับพี่น้องครับ เอาไปใส่ เอาไปใส่เลย
เอาตัว
อ่ะ เอาให้ปูตัว
ปูอยู่แต่ว่าเข้ากับขอขึ้น ขอขึ้นไปไว้ เจ้าเขามาแล้วหนูก็เลยบ่ได้ไป
เดี๋ยวจะพายังเราบรรยากาศจะน้อยครับพี่น้องครับ
ก้อนนั้นอ้อยมันได้เขา ได้นั่นแม่ แดงแดงน่ะ ก้อนนั้นอ้อย
สังกะสีสะเทือนบ่ครับนึกว่าไม่ยัง เครื่องเสียง ดังคักครับ
แซ่บอีหลีแห้งแซ่บแบบนี้อย่าลืม
ดูอย่างเดียวไม่ได้เลยนะ
ทำอะไรเอินไอเด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดไอเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเขาที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้อไอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี เอินซื้อไอายเบาๆแน่เด้อยามเธอ
จวดจวดจวดครับ ครับนะครับผม อ่าการทดลองครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วครับ ครอบเป็นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ ผู้ที่เอาของบนก็กำลังล่าแล้วก็เอามาอยู่มากินสู้กันกินครับไม่ว่าจะเป็นหัวหมูว่าจะเป็นไก่ว่าจะเป็นเหล้าครับ หลังจากที่อันครับผม อ่าบนผาเสร็จแล้วก็ขอมากินครับพี่น้อง จวด โอ้เป็นตาแซ่บครับเนี่ย <laughs> แซ่บแซ่บ ครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ เออ มวนมวนมวนครับ อ้าวจวดจวดครับ อยู่ข้างอ่ารพสตของอบตบ้านแพงนะครับนี่ สถานที่ปู่นะครับพี่น้องครับ วันนี้งานเขาจัดอยู่ บ้านแพงนะครับเด้อบ้านแพงครับข้างรพสตบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ งานเลี้ยงปู่ ประจำปีครับพี่น้องครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับที่ได้มาครับพี่น้องครับ เอา เสร็จจากนี้แล้วลุงตู่ก็จะขอตัวไปขึ้นบ้านไม้น้ำขาวกันครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องครับ จวดก็ได้ไปถ่ายแล้ว ข้างเซเว่นนะครับ ข้างเซเว่นบ้านแพง พิกัด ติดลิขสิทธิ์จะบ่นอนนี่ เสียงคืออาจารย์ลอยเนี่ย อ่าโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับนี้ครับรับรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ จุดจวดครับพี่น้อง